สวัสดีครับผมต้องอยู่กับรายการสนทนาภาษานิวนะผมวันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งของรายการนี้ผมสำหรับรายการวันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารสโมสรนิวคาสเซิลและสถิติต่างๆที่น่าสนใจนะผมวันนี้ครับเก็บตกหลังเกมที่ แพ้บอร์นมัธขาดลอย สี่ประตูต่อหนึ่งครับ เรียกว่าเป็นการประเดิม อี พี หนึ่งที่ไม่ค่อยสีเท่าไหร่อ่ะทุกคนคือ เป็นการแพ้บอร์นมัธที่ก็คิดว่าไม่คิดว่าคือบอร์นมัธอ่ะเออก็คิดว่ามีโอกาสที่จะแบบบุกมาชนะได้แต่ก็ไม่คิดว่า จะบุกมาชนะด้วยสกอร์ที่แบบขาด สี่หนึ่ง เลยนะทุกคน เป็นเกมที่บอกแล้วว่าเอ็ดดี้ฮาวยังไม่ถูกโฉลกกับการเจอทีมเก่าไหร่เรื่องง่ายคือ บอร์นมัธก็เป็นของแสลง สำหรับนิวคาสเซิลเต็มตัวแล้วก็ว่าได้ผมอ่ะเรามาที่เศษผู้เล่นตัวจริงในเกมนี้กันก่อนนะครับผม ประตูเป็นรูบาก้านะครับผมแบ็กซ้ายเป็นลุยส์ฮอลแบ็กขวาเป็นดิฟาเมนโตตรงกลางเป็นทางด้านของสเวนบอตแมนจับคู่กับแดนเบิร์นนะครับ กลางสามตัวเป็นบูโน่กิมาไลโตนารีโจลิงตัน ส่วนสามตัวหน้าปีกขวาเป็นเมอร์ฟี่ซ้ายกอร์ดอนและหน้าคืออีกสั่งนะครับผมซึ่งบอกว่ารูปเกมวันนี้หลายคนก็จะคิดว่านิวคาสเซิลคงจะได้ครองเกมบุกใส่ทางด้านของบอร์นมัธอย่างเต็มตัวหรือว่า
เรียกว่า
เปิดหน้าแรกใส่อย่างเต็มตัวผมแต่ว่าไม่ใช่เลยครับสิบนาทีแรกเปิดมา เป็นบอร์นมัธที่ทำได้ดีกว่าทุกคนแล้วประตูขึ้นนำมาจากจัสตินไคเวิร์ดนาทีที่หก ลูกนี้เป็นลูกที่ผมบอกเลยว่าเป็น open play นะครับเป็นลูกที่นักเตะนิวคาสเซิลของเรา มาเล่นจ่ายบอลกันพลาดนะครับพอจ่ายบอลกันพลาดเป็นจัสตินไคเวิร์ดผมฉกบอลยิงเข้าประตูไป หนึ่งศูนย์ แล้วนำอย่างเร็วเร็วนาทีแรก เป็นการเสียประตูที่คิดว่า เอาจริงถามว่าโอกาสกลับมามันยังมีไหมมันยังมีโอกาสในการกลับมาแต่ว่า มันคงอาจจะแบบยากแล้วก็ ไม่เหมือนเกมอื่นๆนะทุกคน แต่สุดท้าย ก็นิวคาสเซิลบุกอยู่พักใหญ่ทุกคนสุดท้ายได้ประตูจากลูกเตะมุมครับก็ในนาทีที่ ยี่สิบห้า จากบูโน่กิมาไลผมลูกนี้ก็เปิดมุมเข้ามาแล้วก็ กิมาไลโมงประตูก็ไม่มีปัญหากับลูกนี้เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งตีเสมอก็ คิดว่าน่าจะจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ครึ่งหลังน่าจะแก้แท็กติกแล้วผมก็คิดว่าน่าจะยิงแซงนำได้นะผมแต่สุดท้ายก็ มาโดนอีกหนึ่งลูกครับผมจากจัสตินไคเวิร์ด ลูกนี้เป็นลูกที่ผมเลยว่ากองหลังเรานะพลาด ต้องไปโทษทางด้านของแดนเบิร์นนะผม ลูกนี้เป็นลูกที่แดนเบิร์นก็คือเสียบอลแล้วคือจับบอลไม่อยู่กับตัวสุดท้ายโดนฉกไปยิง คือลูกนี้ต้องรับไปเต็มๆผมสำหรับแดนเบิร์นผมลูกนี้พลาดแบบพลาดจริงๆเลยก็ทำให้จบครึ่งแรกเนี่ย บอร์นมัธบุกมานำก่อนสองต่อหนึ่งเรียกว่า เป็นสกอร์ที่ เอาจริงอ่ะถามว่าเรายังกลับมาเนี่ยเพราะว่าผลมันยังแค่หนึ่งประตูอ่ะผลต่างโอกาสในการ กลับมาของทาง นิวก็ยังมีอยู่นะผมแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ย ก็มีจังหวะที่บอลเข้าไปแล้วแต่ว่า สุดท้ายแล้ว เช็ค วี อาร์ บอลมันออกเส้นก็ยังไม่โดน สามหนึ่ง นะครับไม่งั้นแล้วก็ ถ้าโดน สามหนึ่ง ตั้งแต่ช่วงนาที หกสิบ ผมบอกเลยว่าโอ้โหโมเมนตัมกลับมายากแน่นอน สามหนึ่ง นาที หกสิบ ไม่น่าไหวครับ แต่สุดท้ายคุณก็มาโดน สามหนึ่ง จริงๆ นาที เก้าสิบบวกสอง อันนี้แทบจะเป็นลูก ลูกปิดเกมได้เลยนะผมต่อฝาโลงของทางด้านบอร์นมัธ จากจัสตินไคเวิร์ดแล้วเป็นแฮตทริกนะครับผมของไคเวิร์ดนะครับยิงสามประตูนะครับผมโอ้โหเรียกว่า สุดยอดนะผมสำหรับจัสตินไคเวิร์ดวันนี้เรียกว่าทำได้ดีมากนะผม และสุดท้ายคุณก็โดนอีกหนึ่งลูกต่อฝาโลงจากเคอร์เคสนะผม เรียกว่า วันนี้พอหลังจากโดนลูกสามหนึ่งแล้วนักเตะนิวเราเห็นเลยว่าสมาธิเขาไม่มีกันแล้วก็คือกระจิตกระใจหายไปหมดแล้วก็โดนลูกสี่ จบเกม สี่หนึ่งคาบ้าน เชอรี่คว้าสามแต้มบอร์นมัธนะครับผมก็ เป็นเกมที่เรียกว่านักเตะทีมเราสอบตกหลายคนเลยนะผมแล้วก็คิดว่าการที่ชนะมาเก้านัดติดเนี่ยนักเตะน่าจะมีความเรียกว่าไงอะความมั่นใจในตัวเองมากเกินไปแล้วคิดว่าการเก็บบอลมัดคงจะเป็นงานที่ไม่ยากแต่ผมบอกว่า บอร์นมัธของอิราโอล่าเป็นทีมที่การเตรียมทีมเนี่ยถือว่าแพ้ยากนะครับในช่วงหลังเนี่ย อ่ะเรามาดูสถิติที่น่าสนใจในเกมนี้กันดีกว่าก็ สถิติอย่างแรกเลยของนิวคาสเซิลก่อนละกันก็คือ ไม่สามารถชนะได้ครับผมเป็นนัดที่สิบของสโมสรผมว่าถ้าชนะเนี้ยจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของนิวคาสเซิลนะที่จะชนะสิบนัดติดตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมาแต่สุดท้ายก็ ทำไม่ได้ผมก็ต้องรอดูต่อไปว่าการชนะสิบนัดติดของนิวคาสเซิลจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นี่คือสถิติแรกนะครับสถิติต่อมา คือ เอ็ดดี้ฮาวผมในการเจอกับบอร์นมัธก็เรียกว่า ไม่ค่อยถูกโฉลกเท่าไหร่แต่ผมเรียกว่ายังไม่สามารถชนะได้เลยผมสำหรับห้านัดหลังสุดนะก็เรียกว่า เป็นบอลที่ แพ้ทางทางด้านของบอร์นมัธอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ เป็นบอลที่แบบ สู้ไม่ได้เลยทุกคนสำหรับ เอ็ดดี้ฮาวในการเจอกับทีมอย่างบอร์นมัธนะครับผมก็เรียกว่า ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับผมสำหรับแฟนๆนิวคาสเซิลนะครับผมส่วนมาเรื่องของผู้เล่นในเกมนี้นะครับผม มาร์ตินดูบาก้าประตูเรียกว่าวันนี้ เซฟตามจังหวะสำคัญเซฟตามช็อตที่ ตัวเองมีตัวเองได้รับก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับสุดท้ายก็ ไม่ไหววันนี้โดนไปสี่เม็ดนะผมก็เรียกว่าคะแนนไม่ให้ถือว่าคะแนนก็สอบตกครับผมวันนี้ ลุยส์ฮอลโดนถอดออกก็เรียกว่าวันนี้โอ้โหเจอกับ ปีกขวาของทางบอร์นมัธก็เอาตัวไม่รอดครับวันนี้พัง เซนเตอร์แดนเบอร์บอตแมนทั้งคู่สอบตกเลยครับ วันนี้ไม่ไหวครับผมทั้งสองทั้งสองคนเลยทั้งแดนเบอร์และบอตแมนเรียกเลยว่า ไอ้ลูกสองอะที่โดนฉกไปยิงอะอันนี้ก็คือพลาดจริงก็ต้องยอมรับกันไปเต็มๆว่าผิดจริงนะผมริฟาเมนโตไม่ไหว คือผมบอกว่าวันนี้หลังสี่คนของทางด้านทีมเรานิวคาสเซิล เล่นไม่ได้เลยนะผมโดนบอลหมัดเจาะทุกอย่าง กิมาไล แทบจะให้เป็นหนึ่งคนที่ดีที่สุด ของนิวแล้วกันในวันนี้ กิมาไลวันนี้ผมช่วยวิ่งช่วยไล่ช่วย press เต็มที่นะผมแล้วก็โหม่งได้หนึ่งประตู เรียกว่าเป็นประตูที่ จุดความหวังให้นิวคาสเซิลแล้วกันในช่วงครึ่งแรกผมว่าอาจจะยังมีชนะได้สุดท้ายพอโดนสองหนึ่ง สามหนึ่งและฝังสี่หนึ่งมันก็ ไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเรียกว่าให้ใครดีที่สุดในเกมนี้ก็เรียกบูโน่แล้วกันโตนาลี่ก็ ฟอร์มก็ค่อนข้างออกทะเลไปนิดนึงนะผมในจังหวะการไล่บอล press คู่แข่งได้ แต่หลังจากนั้นก็ ไม่มีอะไรแล้วสำหรับโตนาลี่ โจลิงตันนะผมสำหรับโจลิงตันวันนี้เรียกว่าเรียกฟาวได้เยอะนะผมแต่ว่ารูปเกมอะไรทุกอย่างการวิ่งไล่ press ก็ยังทำไม่ไม่เท่าควรนะผม แต่สิ่งที่ผมวิจารณ์ที่สุดคือสามตัวบน เอากอร์ดอนก่อน กอร์ดอนวันนี้ผมเลยว่าเป็นคนที่ได้โอกาสยิงแบบสามครั้งนะผมวันนี้ ก็เรียกว่าติด บอลหมัดกองหลังเนี่ย คือแพ็ครับอะไรกันได้ดีมากๆนะผมสำหรับกอร์ดอนก็ไม่ได้ประตูนะผม อีซักวันนี้ผมบอกเลยว่าแทบจะหายไปจากเกมนะผมสำหรับอเล็กซานเดอร์อีซักนะเรียกว่า โดนทางหลังบอลหมัดเนี่ยเก็บหมดเลย คือเหมือนเขารู้แท็กติกแล้วว่าอีซักเล่นยังไงแล้ววันนี้คือ เงียบมากผมอีซักผมไม่เห็นแบบ อีซักได้บอลอะแทบจะน้อยมากผมในสนามที่จะเห็นอีซักได้บอลแล้วก็ได้โอกาสเลี้ยงพาขึ้นไปด้านหน้าผม คือวันนี้ก็ต้องชื่นชมนะว่าทีมเยือนอย่างบอร์นมัธเขามาดีจริงๆนะผม แล้วก็ตำแหน่งที่ผมอยากจะวิจารณ์หนักสุดคือเมอร์ฟี่นะ คือบอกเลยว่าคลาสบอลของเมอร์ฟี่อ่ะมันไม่ไหวกับนิวคาสเซิลนะทุกคนเพราะว่าแบบ คือการเลี้ยงกินตรงกินตัวความฟิตต่างๆ ไม่ไหวครับ แล้วผมก็คิดว่า ตลาดซัมเมอร์นะ ก็นิวควรจะเสริมปีกขวานะครับ สักตัวหนึ่งขึ้นมา ใครก็ได้เอามาแทนเมอร์ฟี่ด่วนนะผมผมบอกเลยว่าหลายคนจะคิดว่าเมอร์ฟี่เล่นดีนะผม แต่ว่าจริงๆแล้วผมว่า เมอร์ฟี่ก็ ฟอร์มเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะ แนะนำว่าบอร์ดก็ควรเสริม ปีกขวามาจะดีที่สุดนะผม ถ้าดูตารางคะแนนตอนนี้นะ เราก็เสียดายอีกนิดนึง เพราะว่าถ้าชนะเกมเนี้ยเราจะขึ้นที่สี่เราจะขึ้นที่สามเลยทุกคน ก็เก็บแต้มไม่ได้นะผมทำให้ตอนนี้ยังอยู่ที่สามสิบแปดแต้มเหมือนเดิมนะผมยี่สิบสองนัดผ่านไปสามสิบแปดแต้มอยู่ที่สี่ยังลุ้นพื้นที่ ยู ซี แอล ได้อยู่นะผมสำหรับ นิวคาสเซิลของเรานะครับ ก็เรียกว่าต้องสู้กันต่อไปครับผมบอลก็มีแพ้มีชนะผมสติสตรงสติอะไรก็ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น นัดต่อไปเรียกว่าจะไปเจอทีมบ๊วยตารางอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะผมเดี๋ยวเราจะมาคุยแล้วก็วิเคราะห์อีกทีนึงผมว่าในเกมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม เอาว่านี่คือทั้งหมดของวันนี้ผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในรายการสนทนาภาษานิวสวัสดีครับ